คลิปนี้นะครับผมจะมาทำอาหารตามสั่งนะครับ จะกินข้าวกับอะไร
ข้าวผัดใส่ไข่ดาว ไม่ใส่ผัก ไป
โอเค
โอเค เราจะเริ่มจากกินกันก่อนเลย สิทธิ์ให้ที่ ห้าเต็มสิบ รสชาติเจ็ดเต็มสิบ
งั้นควรปรับตรงไหน ควรเพิ่มตรงไหน ควรปรับหรือควรเพิ่มตรงไหน
ไม่ต้องปรับไม่ต้องเพิ่ม แบบเนี้ยสมดุลพอแล้ว
อ๋อ
ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ขอวิวเยอะๆหน่อยช่วงนี้วิวต่ำเตี้ยมาก บ๊ายบาย